ธิตวิธีการติดตั้งตัว Sim นะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว Apllication สำหรับตัว จี พี เอส ที่จะติดในตัวของตัว light board นะครับ ไปถึงหน้างานเนี่ยเราจะเจอหน้าตาแบบเนี้ย เราขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ อ่ะขันน็อตตัวนี้ออกสี่มุม ตอนที่จะไปเราต้องเตรียมตัวไขควงไปด้วยนะครับ ไขควงแฉกนะครับ หนึ่งตัวพอ อ่า เราจะไปเจอหน้างานที่มันมี อ่ะ แบบนี้แหละ ไปถึงเนี่ยแนะนำนะครับ ให้อีกคนนึงเนี่ยไปสำรวจอีเมลของเจ้าของบ่อนะครับ ให้ไปสำรวจเขากับเขาว่าเขามีอีเมลไหมนะครับ ถ้าไม่มีอีเมลให้รีบสมัครอีเมลให้กับเขานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเปิดเราเปิดมามันจะมาเจอแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวแกนขยับใกล้ๆนะครับ ขันน็อตสองตัวนะครับ ด้านนี้ อ่า ขันน็อตออก สองตัว อ่ะแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ยกยกขึ้นมา อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดมันรั้งเกินไปเดี๋ยวขันตัวนี้ออกก่อนนะครับคลายตัวนี้ออก คลายตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวมันจะขาด อ่า มันจะมีน็อตอีกสองตัวด้านหลังนะครับ อ่า ขันน็อตออกเลย อ่ะขันน็อตเสร็จแกะออกนะครับ อ่า แกะออกเราจะมาเจอหน้าตาแบบนี้ อ่า ตรงนี้เนี่ย ผมใส่ Sim ไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดจะให้ใส่ Sim ง่ายนะครับ งัดขึ้นมานะครับ งัดมันขึ้นมาก่อน ค่อยๆ งัดขึ้นมานะครับ วิธีการใส่ Sim นะครับ อ่า แกนอยู่ด้วยก่อนก็ได้ แน่นมาก แน่นแน่น อุ้ย เชี่ยหลุด บอร์ดงัดบอร์ดออกมานะครับ วิธีการใส่ Sim นะครับ อ่า เห็นตรงที่มันมีรอยตรงนี้ไหมครับ อ่า นี่นี่ ใส่ไปด้านนี้นะครับ ใส่ด้านนี้นะ ยกบอร์ดขึ้นมานิดนึงนะครับ ยกบอร์ดขึ้นมาแล้วก็เสียบเข้าไป ไปแค่นี้นะครับ อ้าวหลุดอีกแล้ว ตรงนี้ต้องระวังนะครับ มันจะเป็นเหมือนปลั๊กเสียบอยู่นะครับ ตรงนี้ เวลาแกะออกต้องระวังนะครับ เสียเวลามากตรงนี้ เสียบ อ่า ทีนี้เราจะเสียบสาย power นะครับ สาย power อยู่ข้างใน ตรงนี้ ช็อตไปเนี่ย โอเค อ่ะ ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวรหัสของสินค้าตัวนี้เอาไว้ลงทะเบียนก็คือตัวเลขตัวนี้นะครับ ตัว พี เอ็น จะมีตัวรหัสตรงนี้เราจะใช้กรอกในตัว Apllication นะครับ จะมีนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรยัง วิธีการเข้าดาวน์โหลดนะครับ จะมี สอง แบบมี Android กับ iOS นะครับ ให้เลือกสแกนนะครับอ่าสมมติของปั่นเป็น
ไอ โอ เอส
iOS นะครับอ่าก็เลือกสแกนนะครับอ่าก็จะทำการดาวน์โหลดอ่าหน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะทำการกดติดตั้งนะครับติดตั้งไป โอเคเดี๋ยวรอรอก่อนเนาะ อ่าพออ่าพอเราดาวน์โหลดแอปเสร็จนะครับ ก็จะมีหน้าตาให้เรา register นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ตัว register อ่า ตรงนี้เนี่ยให้เรากรอกตัว username อ่ากรอกชื่อกรอก password นะครับ confirm password แล้วก็ที่สำคัญคืออีเมลนะครับ อีเมลตรงนี้เนี่ยคือต้องเป็นอีเมลของเจ้าของจุดติดตั้ง ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยตอนที่ไปเนี่ยให้ไปถามเจ้าของจุดติดตั้งก่อนว่ามีอีเมลไหมนะครับ ถ้ามีอีเมลแล้วก็กรอกให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างสุดตรงนี้นะครับ นี่ครับข้อมูลมันจะอยู่ข้างบนอ่าข้อมูลจะอยู่ตรงหน้า ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเราเราจะสแกน คิว อาร์ code ก็ได้หรือว่าเราจะคีย์ตัวเลขเข้าไปก็ได้ในการลงทะเบียนนะครับ
จบไหม
โอเคหยุดด้วยกันอ่า อ่าเมื่อทำการลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เอ่อในแอปตัวนี้เนี่ยผมลงทะเบียนอ่าดูตรง map นะครับ ผมเช็คพิกัดกำหนดพิกัดจุดติดตั้งตัวเนี้ย จุด plant ของจุดอ่าตัวสูบน้ำตัวเนี้ย เป็นที่ศรีจันทร์ก็คือโรงเรียน ไอ ดี Driver นะครับอ่าคือตรงนี้ก็จะมีตัว Data นะครับ Data ก็คือจะมีข้อมูล ตัวนี้มันจะบอกข้อมูลนะครับว่าในการผลิตสูบน้ำวันหนึ่งได้เท่าไหร่นะครับ มันจะมีข้อมูลบอกนะครับ โอเค นี่มี device information อ่า ก็จะมี อันนี้ อ่า ถ้าเกิดเราดูใน list นะครับ ตรงหน้า list ตัวเนี้ย ก็คือหนึ่งคนเนี่ยอาจจะมีหลายจุดได้หลาย plant ได้นะครับ ก็คือเนี่ย ตอนนี้คือเราเป็นเจ้าของตัว ไอ ดี Driver อยู่ ก็คือจุดติดตั้งจุดหนึ่ง ส่วนตรงนี้คือเป็น plant ที่เราสร้างขึ้นมาอีกนะครับ ว่าบางทีเนี่ยบางรายอาจจะมีหลายจุดนะครับ ก็สามารถเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ และสามารถมอนิเตอร์ดูได้ที่นี่นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ